สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ จากเอกสารที่ได้มานะคะ เป็นเรื่องโลกการทำงานยุคใหม่เลยค่ะ เกี่ยวกับกฎหมายใหม่ของออสเตรเลีย ที่ให้สิ่งที่เรียกว่าสิทธิในการตัดการเชื่อมต่อ
ครับผม right to disconnect
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องนี้ว่ากฎหมายนี้คืออะไร มีที่มายังไง แล้วมันกระทบใครบ้างนะคะ
ครับ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับ ในยุคนี้ที่เอ่อเทคโนโลยีมันทำให้เราเหมือนกับว่าทำงานได้ตลอดเวลา เส้นแบ่งเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมันจางลงไปเยอะเลย
จริงค่ะ กระทบสมดุลชีวิตสุขภาพจิตด้วย
อืม กฎหมายนี้ก็เหมือนเป็นความพยายามจะแก้ปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น
งั้นเรามาดูตัวกฎหมายกันเลยนะคะ ที่เริ่มใช้ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เข้าใจว่าหลักๆ คือ ลูกจ้างมีสิทธิ์เพิกเฉยการติดต่อเรื่องงานนอกเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พวกอีเมลข้อความหรือโทรศัพท์นอกเวลางานตามสัญญาเนี่ย ลูกจ้างเลือกที่จะเอ่อไม่ตอบสนองได้โดยไม่ถือว่าผิด
อืม ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตำหนิ
ครับ แต่ว่าแนวคิดนี้ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดที่ออสเตรเลียนะครับ มันมีอิทธิพลมาจากทางยุโรป
อ๋อ อย่างฝรั่งเศสหรือเปล่าคะที่เคยได้ยิน
ใช่ครับ ฝรั่งเศสเริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โน่นเลย แรงผลักดันหลักๆ ก็มาจากความกังวลเรื่องความเครียด ภาวะหมดไฟของพนักงานนี่แหละครับ ที่แบบว่าต้องรู้สึกว่าต้องพร้อมตอบตลอดเวลา
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของพนักงานแล้ว แต่กระทบภาพรวมขององค์กรและเศรษฐกิจด้วย
แน่นอนครับ ประสิทธิภาพระยะยาวมันหายไป
แล้วกฎหมายนี้มันครอบคลุมทุกกรณีเลยไหมคะ หรือว่ามีข้อยกเว้นบ้าง
อ๋อ มีข้อยกเว้นครับ ไม่ใช่ว่าจะตัดขาดได้หมดเลย กฎหมายก็มองถึงความจำเป็นด้วย เช่น แบบกรณีฉุกเฉินจริง ๆ
ค่ะ
หรือสถานการณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัย หรือบางทีก็เป็นเรื่องที่กฎหมายบังคับให้ต้องติดต่อ
อือหือ
แล้วก็มีอีกกลุ่มคือลูกจ้างที่ได้รับค่าตอบแทนพิเศษอยู่แล้วสำหรับการที่ต้อง standby หรือที่เรียกว่า on call นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ถ้ามีการตกลงจ่ายเงินเพิ่มเพื่อให้พร้อมอันนั้นก็เป็นอีกเรื่อง
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีทั่วไปเลยที่ไม่ได้ตกลงกันไว้แบบนั้น แล้วเกิดนายจ้างติดต่อมานอกเวลาบ่อยๆ จนเรารู้สึกว่า เออ มันเกินไป ลูกจ้างทำอะไรได้คะ
ถ้าลูกจ้างรู้สึกว่าการติดต่อนั้นมันไม่สมเหตุสมผลนะครับ เขาก็สามารถยื่นเรื่องไปที่ Fair Work Commission ได้
Fair Work Commission นี่คือหน่วยงานประเภทไหนคะ
คล้ายๆ คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์บ้านเราครับทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย หรือถ้าจำเป็นก็ตัดสินข้อพิพาทไป
แล้วคำว่าสมเหตุสมผลที่ว่าเนี่ยค่ะ เขามีเกณฑ์ดูยังไงคะว่าแบบไหนถึงจะเรียกว่าสมเหตุสมผล
เอ่อ ตรงนี้เขาก็จะดูหลายปัจจัยประกอบกันครับ ไม่ได้มีสูตรตายตัว อย่างเช่นเรื่องที่ติดต่อไปมันด่วนจริงไหม จำเป็นแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ความถี่ในการติดต่อ วิธีการที่ใช้ติดต่อด้วย
อืม โทรมา ไลน์มา อีเมลมา ตอนดึกๆ อะไรแบบนี้
ครับ แล้วก็ต้องดูบทบาทหน้าที่ของลูกจ้างคนนั้นด้วย ว่าตำแหน่งเขามีความคาดหวังเรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ
รวมถึงข้อตกลงเดิมที่มีต่อกัน หรือค่าตอบแทนที่ได้รับ มันครอบคลุมการต้องพร้อมนอกเวลาไหม คือพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปครับ
ฟังดูละเอียดเหมือนกันนะคะ แต่ผลกระทบหลักๆ ที่คาดหวังก็น่าจะดีกับลูกจ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือสุขภาพจิตน่าจะดีขึ้น ลดความเครียด ลดความเสี่ยงเรื่อง burnout
มีเวลาพักผ่อนจริง
ครับ มีเวลาส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งเอ่อบางทีมันอาจจะส่งผลให้ประสิทธิภาพระยะยาวดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับพอกลับมาทำงานก็สดชื่นขึ้น มีสมาธิ
ๆ แล้วฝั่งนายจ้างล่ะคะ ต้องปรับตัวยังไงบ้างมีความกังวลอะไรไหม
โอ้แน่นอนครับ นายจ้างต้องปรับตัวเยอะเลย ต้องหันมาวางแผนงานในเวลาทำงานให้ดีขึ้นมากๆ
จัดการเวลาให้ดีขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะต้องปรับปรุงวิธีการสื่อสารภายในองค์กร ทบทวนนโยบายเกี่ยวกับการทำงานนอกเวลา
ค่ะ
ความกังวลก็มีบ้างครับ บางธุรกิจอาจจะรู้สึกว่าความคล่องตัวมันลดลง หรือถ้ามีเรื่องด่วนจริง ๆ จะจัดการยังไงให้ทัน
ก็เป็นความท้าทายใหม่
ครับ ต้องหาจุดสมดุลกันไป
ๆ นอกจากออสเตรเลียฝรั่งเศสมีประเทศอื่นอีกไหมคะที่ใช้กฎหมายแนวแนวนี้
มีครับ โปรตุเกสก็เพิ่งมีกฎหมายคล้ายๆ กันออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อค่ะ
มันก็แสดงให้เห็นว่า เออ นี่เป็นเทรนด์ที่หลายประเทศกำลังให้ความสำคัญ
แล้วเสียงตอบรับในออสเตรเลียเองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีทั้งสองด้านครับ ฝ่ายสหภาพแรงงานก็สนับสนุนเต็มที่
ค่ะ
แต่ก็มีภาคธุรกิจบางส่วนที่ยังกังวลเรื่องความยืดหยุ่นอย่างที่บอกไป ประเด็นที่น่าติดตามต่อไปนะครับ คือการตีความคำว่าสมเหตุสมผลในทางปฏิบัติเนี่ยแหละ
อืม ว่าจริง ๆ แล้วมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องความคาดหวังที่อาจจะต่างกันไปในแต่ละตำแหน่งงาน โดยเฉพาะตำแหน่งบริหาร หรือการที่องค์กรอาจจะหันไปใช้เอ่อการจ่ายเงินเพิ่ม เพื่อจูงใจให้พนักงานยอม on call มากขึ้น
ซึ่งก็ต้องดูว่าจะกระทบเจตนารมณ์เดิมของกฎหมายไหม
ครับ แต่แนวโน้มใหญ่ ๆ ก็คือ โลกการทำงานมันกำลังเปลี่ยนไป ให้ความสำคัญกับ well-being กับผลลัพธ์ของงานมากกว่าแค่ชั่วโมงที่ออนไลน์อยู่
ถือเป็นก้าวสำคัญนะคะ ในการสร้างสมดุลใหม่ในยุคดิจิทัลแบบนี้
ใช่เลยครับ และก่อนจะจบการคุยวันนี้ ผมก็อยากฝากคำถามทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คือแม้ว่าประเทศไทยเราจะยังไม่มีกฎหมาย สิทธิในการตัดการเชื่อมต่อแบบนี้โดยตรงนะครับ แต่หลักการเรื่องการเคารพเวลาส่วนตัว การสื่อสารนอกเวลางานอย่างสมเหตุสมผลเนี่ย เราจะเอามาปรับใช้ในองค์กรของเรากันได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้มันเป็นประโยชน์ทั้งกับคนทำงานและก็ตัวองค์กรเอง
น่าคิดมากค่ะ
หรือว่าจริง ๆ แล้วองค์กรควรจะเริ่มพิจารณาเรื่องพวกนี้อย่างจริงจัง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตของการทำงานที่มันเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง